สวัสดีครับ
ท้องอยู่ ตอนเช้าต้องเข้าห้องน้ำ
วันนี้จะพูดถึง10 อันดับ สุดยอดปี 2023 กันเลยนะครับ เริ่มจากอันดับที่ 10 ก่อน อันดับ 10 ก็เป็นเรื่องของการพักวง ก็มี 3 ถึงน่าจะถึง 3 วงแหละที่ ต้อง กลายเป็นวงว่างเปล่า ก็จะประกอบด้วย Shining Stars กับ Rebirth เนี่ยที่ เนื่องจาก เรื่องดำเนินการ และอาจจะมีการปรับเปลี่ยนวง รูปแบบวงก็เลยไม่ จึงต้องปลดสมาชิกออกทั้งหมด เช่นเดียวกับของ Lovely Ladies ก็ ปรับเปลี่ยนรูปแบบ ที่ต้อง แก๊สเพราะว่าพบสัญญาส่วนหนึ่งแล้วก็ผิดกฎส่วนหนึ่ง แล้วก็ ส่วนเรื่อง Sanaki Story เนี่ยน่าจะเป็น เหตุผลบางอย่างที่ เหตุผลบางอย่าง ก็ ต้องบอก ก็เดี๋ยวต่อไปจะพูดถึงเรื่องของอันดับ 9 ละ สำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ